ครับผมพระศิลป์นะครับ ก็วันนี้นะครับจะนำวัตถุมงคลนะครับที่จะนำไปถวายให้แก่ส่วนพุทธบูชานะครับมีรุ่นอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีวัตถุมงคลอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับก็นี่นะครับ1ลังนะครับ นี่ก็1ลังนี่ 1,000 นะครับ 2,000 นะครับ 3,000 นะครับ4 3,000 นะครับ 3,000 องค์นะครับจะเป็นพิมพ์นี้นะครับพิมพ์นี้นะครับ นี่นะครับ ปกโพนะครับปกโพนะครับผม ก็ เป็นด้านหลังครับเป็นยันนโมพุทธยะนะครับแล้วก็ตี นะโมตัสสะตัสสะโมนะนะครับแล้วก็ทานศีลภาวนานะครับมหาบารมีครับนรอนะครับแล้วก็จะ นี่นะครับ ตีเป็นส่วนเป็น พระพุทธศาสนานะครับ2568นะครับแต่ว่าจะนำไปถวายนะครับ นี่ครับแพ็คนี้นะครับผม นะครับแล้วก็จะมีพระปิดตานะครับ ปิดตานะครับส่วนนี้เดี๋ยวคุยก่อนนี่นะครับจะมีอยู่3เนื้อนะครับ <coughs> จะเป็น3เนื้อนะครับมีเนื้อสีแดงนะครับแล้วก็สีขาวนะครับแล้วก็ส่งสีเหลืองนะครับ เททั้งหมดมา 5,000 องค์นะครับแต่มาสวนพุทธบูชานะครับ 3,000 นะครับใครอยากจะบูชาก็ติดต่ออาจารย์แม่นะครับลองดูนะครับว่าตีเตียวจะปัก นั่นไว้นะครับ ให้เบอร์โทรไว้นะครับ ส่วนอีกนี่นะครับ นี่พระปิดตานะครับเป็นรุ่นแรกของสวนพุทธบูชานะครับเป็นรุ่นสร้างวิหารนะครับนี่นะครับ ผม นี่ครับมีอยู่3เนื้อนะครับ นะครับก็จะมีโค้ดรอ2ตัวนะครับแล้วก็ นะข้างบนแล้วก็นะโมตัสสะตัสสะโมนะครับนอรอครับรุ่น1นะครับแล้วก็เป็นสวนพุทธบูชาครับตีเลยนะครับผมนี่นะครับผม นะครับ3เนื้อนะครับ เนื้อแรกนะครับเนื้อสีดำๆเนี่ยคือเขาเรียกว่า เนื้อนวะผสมกับ รวมแร่ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ แล้วก็นี่คือเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับส่วนนี่สีจางๆก็เป็นเนื้อนวะนะครับที่ผสมกับ ผสม รวมแร่เหมือนกันนะครับแต่ไม่แก่เยอะนะครับนี่แล้วก็เป็นพระปิดตานะครับพระปิดตานี่ครับปิดตา ปิดตาแล้วก็ นี่ครับพิมพ์นี้นะครับจะเป็นนี่เป็นมุทิตาจิตนะครับนี่มุทิตาจิตนะครับมุทิตาจิตนะครับ แล้วก็ นะครับจะมีเหรียญท้าวเวสนะครับท้าวเวสแป๊บนึงนะครับ ท้าวเวสนะครับท้าวเวส ได้ยิงนะครับ ก็นี่นะครับนี่นะครับท้าวเวสนะครับ ก็รอคนรอเหมือนกันนะครับก็เป็นนะครับตีพุทธศาสนานะครับรันนัมเบอร์นะครับถวายนะครับเป็นออกของสวนพุทธบูชานะครับนี่นะครับผม สวนพุทธบูชาหมดนะครับผม ได้นำไปถวายนะครับ ส่วนนะครับ พระยันนะครับนี่ นะครับ ก็ ส่วนหนึ่งก็จะไปถวายนะครับส่วนหนึ่งก็จะไปแจกครับนี่นะครับแล้วก็ ส่วนพระเหรียญเนี่ย ก็นำไปถวาย นะครับ จำนวนการสร้างนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับ พระนะครับพระเครื่องนะครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับที่กูแตก นะครับ ที่กูแตกก็ นำไปถวายนะครับ นี่ของหลวงพ่อนะครับที่กูแตกนะครับก็จะเป็น นี่นะครับแล้วก็ นี่นะครับแล้วก็ในรังนี้อีกนะครับนำไปถวายให้สวนพระพุทธบูชานะครับ ก็หลวงพ่อบอกว่าให้ไปถวาย ให้ไปแจกตาม วัดตามวาหรือญาติโยมนะครับ แล้วแต่เราจะทำอะไรนะครับก็เลย นำไปต่อบุญให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับโมทนาสาธุบุญนะครับ ผมสาธุนะครับ การนำพระไปถวายครั้งนี้นะครับเป็นในนามของพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนสุวิชโยนะครับวัดพุทธโมกพารารามนะครับ ตำบลนาแก้วอำเภอพลนาแก้วนะครับจังหวัด สกลนครนะครับซึ่งได้รับความเมตตานะครับ จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับจะเป็นพระกุหลวงพ่อ ที่กุแตกล่าสุดในช่วงเดือนกรกฎาคม 2567 กับ พระผงที่ พระดาศิลป์กับพี่ติ๊กนะครับ ญาติธรรมนะครับได้ทำขึ้นมานะครับเทขึ้นมา โดยในนามวัดพุทธโมกพระรารามนะครับนำไปถวายเป็นพุทธบูชา กับวัด ที่ เป็นเครือพี่เครือน้องและวัดที่เราจะนำไปถวายนะครับฝากติดตามด้วยนะครับเพราะว่าก็เทออกมา ไม่เยอะนะครับเทออกมา 6,000 องค์นะครับ 6,000 องค์ ถวายให้วัด สวนพุทธบูชานะครับสวนพุทธบูชา เฉลิมพระเกียรติน้ำหนาวนะครับ 3,000 องค์นะครับถวายวัดอาจารย์สุภาพนะครับวัดสามัคคี วัด โนนกุดสามัคคี 1,500 องค์นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะนำไป ไว้ถวายตามวัดต่างๆแล้วก็จะไปถวายตามวัดที่ขอนแก่น ของพี่บ้านที่พี่สาวนะครับที่ติ๊กนะครับที่อยู่ต่างประเทศนะครับที่ว่ามีโครงการที่อยากจะไปถวายตามวัดต่างๆด้วยกันนะครับในนามพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนสุวิชโยวัดพุทธโมกพารารามของเรานี่เองนะครับสาธุนะครับ อันนี้นะครับก็ได้มาเป็นในนามของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ค่ะ
มา เอาวัตถุมงคลที่ เป็นของสวนพุทธบูชานะครับ
ค่ะ
ตรงนี้นะครับ
ไอ้ก็ยังไม่
นะครับ
มัน
ส่วนนี้เป็นกุของหลวงพ่อ
โอ
นะครับ
้
ยายรับไม่ถึงอ่ะ
ครับผม ก็
ทางนี้แล้วเอา
เป็นกุ ที่
นี่เงินเอาไปเงิน
ได้ ไปเอามาเมื่อกี้หลวงพ่อบอกว่าให้มามอบให้วัดต่างๆ
อ๋อสาธุ
ก็ให้ลูกให้ลูกให้หลาน
อ๋อ
นะครับเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อ
จะเป็นนี่แหละ
ค่ะ
ด้วยแล้วก็เป็นของ นี่ก็เป็นของหลวงพ่อเจ้าคุณอนันต์
พ่อไม่ได้จะหลานก็ไม่เลย
น่าจะเป็นนั่นนะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะเป็นพระอยู่ในนี้ส่วน นะครับก็มาในนามพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็มาถวายให้แม่อาจารย์แม่นะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหา นะครับส่วนนี้
อยาก ไปทำ
เป็นรูปพระปัจจยะเอาให้แม่
อืม
อาจารย์แม่นะครับแล้วก็
บอกว่ามีนะ
เป็นทีนี้จะเป็นวัตถุมงคลที่ผม
เป็นสาวเด็กงามเนี่ยบอกอย่างนี้บอก
ได้ขอแม่สร้างในนามวัดของแม่ก็
ค่ะ
จะมีครบหมด
บอกว่าลูกสาว
นี่จะเป็น
ลูกสาว
รุ่นแรก
ยังอยู่นะ
นะครับ
อืม
นี่เป็นรุ่นแรกนะครับ
จ้ะ
ก็จะสร้าง
แต่ก่อนก็ยัง
ในนาม
200 องค์
ไม่เคย
สวนพุทธบูชา
ครับในนามสวนพุทธบูชา
นะ
ค่ะ
อันนี้คือแม่ผมขอเก็บเป็นที่ระลึกไว้100 องค์บอกแจ้งแม่ไว้ก่อนเลยชัดเจนตั้งแต่ที่แรกเลยนะครับ
ได้
ก็จะ
มี
พระปิด
ติด
น้องแม่แล้ว
ตา
ครับปิดตา
ตอนนี้
ปิดตาที่แม่ว่านะครับ
แต่ไม่ได้มา
ค่ะ
ครับผม ก็จะมีเหรียญ
ตอนนี้แม่ไม่นั่งแล้ว
เป็นท้าวเวสหรืออะไรก็นี่จะเป็นใน งาน มุทิตาของแม่แต่ว่า
นั่นดิ
เผื่อแม่ จะได้เผื่อได้มี
5 กุมภานะคะค่ะ
ครับผม 5 กุมภาพันธ์
อนุโมทนาสาธุบุญนะคะก็ในช่วงเข้าพรรษานี้เราก็จะได้สวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นซึ่งเราทำทุกวันอยู่
ครับผมครับ
แม่ลูก
แล้วนะคะ
ครับ
แม่
เจริญพระพุทธมนต์ทุกวันนะ
ก็ต้องฝึกศึกษาปีนี้เรียนนี่
ส่วนนี้พระผงนี่ปัจจัยดูอาจจะมีน้อยแต่ก็
จ้ะ อ๋อ
มา
ยัง
ถวายร่วม
อนุโมทน
จบวัน
พระสอง
า
มัน
ครับ
สาธุสาธุขอบคุณ
วันเนี่ย
ครับ
ค่ะมาร่วมสร้างบารมีด้วยกัน
ส่วน เป็นพระผงที่ ในนามวัดนะครับในนาม
ค่ะ
วัดของแม่ก็
อืม
งานเด็กไม่
คือภายใต้ความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนที่ท่านได้เมตตาที่ฐานจิตนะครับ
ไป
อ๋อค่ะสาธุ
3,000 องค์
อืมอนุโมทนา3,000 องค์
ในนั้นนะ
ครับ
สาธุ
ลูกสาวนะ
ก็แม่แกะดูก่อนให้แม่แกะดูก่อน
ยายลูกสาวแล้วก็มีตัว
ก็เป็นปกโพ
นี่
โอ้
นะครับก็เป็นคือเป็นเนื้อสี
มีตัวทำงาน
อืม
ขาว
ค่ะ
นะครับเพราะว่า เป็นได้คุยกับหลวงพ่อแล้วว่า นี่ก็ไปนำถวายวัดต่างๆแล้วก็ได้คุยกับทางแม่ว่าจะออกในนามของแม่เป็น
สวนพุทธบูชา
สวนพุทธบูชาคือ
ค่ะ
เนื้อสีขาวแม่ของแม่นะ
ค่ะ งดงาม
ครับ
นะคะ สวยงามมากทุกคนนี่นะคะ นะคะ
ก็มานะครับ
บอกว่าลูกสาวใหญ่เขามีนะ
ให้ ลูกศิษย์ลูกหาเนาะได้ ระลึกนึกถึงเนาะคุณงามความดีเนาะ
ครับ
ระลึกนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ครับ
นะคะในการ มี พระพุทธรูปนะคะเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะติดตัวไว้นะคะเป็นขวัญและกำลังใจเนาะ วัตถุมงคลก็คือเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ที่ มีกำลังใจน้อยนะเราก็จะได้มี ที่ยึดเหนี่ยวนะคะ ก็ขอให้ มีความขลังและความศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็รักษาคุณงามความดีกันทุกคนนะคะทานศีลภาวนาไม่ทิ้งอนุโมทนาสาธุค่ะ
คำนี้แม่ คำนี้ผู้แม่พูดอยู่ในข้างหลังด้วย
อ้าวเหรอคะโอ้สาธุนะคะทานศีลภาวนานะคะ
นะครับอยู่ด้านหลังครับ ศีลภาวนานะครับ
ใช่
นะ
เห็น
ครับเขียนไว้ว่าทานศีลภาวนามหาบารมีแล้วก็มีโค้ดคำว่าหลวงพ่อคือเป็นนรนะครับ
ค่ะสาธุเนี่ยเห็นไหม
ครับ
นะคะไม่ได้นัดหมายนะคะเพราะฉะนั้นทุกคน
สาวแม่เอ้ย มา
ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ไม่มีเหตุบังเอิญนะก็ขอให้ทุกคน
บอกคุยว่า แม่มีลูกสาวมาด้วยดีที่
ที่ได้รับไปก็ขอให้มี กำลังจิตกำลังใจในการสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีแห่งตนนะคะไม่ย่อท้อแล้วก็มีกำลังใจสู้ต่อไปนะคะ
ครับสาธุครับ
สาธุ